เออมาคุยกันดีๆเราคนไทยคุณอยู่ทีมไหนทีมไหนผมไม่สนใจ
ไม่ชอบว่าเขียนไม่ดีก็ไปแจ้งตำรวจ
ไม่มันจะสมควรไม่สมควรคุณมาเกี่ยวอะไร
ไม่ใช่มันอะไรไม่ใช่
อะไรอะไรอะไรอย่าออกไปออกไป
มันสมควรไหมที่คุณทำอะไร
ออกไป ก็ทำไมอ่ะก็ออกไปดิผมไม่คุย
จะทำร้ายผมเหรอ จะทำร้ายผมเหรอ
อย่าออกไปออกไป ออกไป ก็ทำไมอ่ะก็ออกไปดิผมไม่คุยไม่ทำร้ายนี่คือการห้าม เออออกไปออกไป โอเคครับสำหรับในโลกโซเชียลไม่มีปัญหาเลย
ฉันว่าพี่ฉันประชาชนถ้าทำให้ฉันฉันจะไม่กระชากฉันจะไปแจ้งตำรวจ
อ่าอ่า ค่ะ อ่า
ให้ตำรวจดำเนินการไม่ใช่คุณมากระชากของเขา
เออ นะครับเออมันนี่มันทรัพย์สินของผมอ่ะ
คุณมีสิทธิ์อะไร
อ่าและและแล้วอยากเคลียร์กับเขาไหมเนี่ยจะเคลียร์กับเขาไหม
เขาผิดก็ต้องไปแจ้งตำรวจ
เออก็คือเอาของผมมามาครับนะครับถ้าไม่เอามาเนี่ยผมบอกได้เลยผมแจ้งความนะครับเพราะว่าคลิปหลักฐานผมมีหมด
อ่า
เออมาคุยกันดีๆเราคนไทยคุณอยู่ทีมไหนทีมไหนผมไม่สนใจ
ไม่ชอบว่าเขียนไม่ดีก็ไปแจ้งตำรวจสิ
ไม่มันจะสมควรไม่สมควรคุณมาเกี่ยวอะไร
ไม่ใช่มันอะไรไม่ใช่
อะไรอะไรอะไรอย่าออกไปออกไป
มันสมควรไหมที่คุณทำอะไร
ออกไป ก็ทำไมอ่ะก็ออกไปดิผมไม่คุยไม่ทำร้ายนี่คือการห้าม
คุณจะทำร้ายผมเหรอ จะทำร้ายผมเหรอ คุณคุณทำตัวไม่
ใจเย็นๆค่ะ
เออออกไปออก
ดีนะบวชเรียน
ใจเย็น
ไป
แล้วคุณทำอย่างนี้ไม่ทำไม่ถูก
เอาถ้าทำไม่ถูกก็เรื่องของคุณ
ๆใจใจเย็นๆ
ทำไม่ถูกคุณทำไม่ถูกนะ
ดิ เออคุณออกไป
พี่พี่พี่มองว่ายังไง
อย่าครับคุณอยู่ทีมนู้นคุณออกไปเลย
มันมันไม่สมควร มันไม่สมควรครับที่ทำ
อ่าอ่า
นะครับคุณจะสมควรไม่สมควรมันสิทธิ์ของคุณ
แบบนี้ คุณบวชเรียนแล้วใช่ไหมโตแล้วมีลูกมีครอบครัวแล้วคุณมาทำแบบนี้ทำเพื่ออะไร
เออ เออทำไมอ่ะทำไมมีครอบครัวแล้วมันไม่ทำไม่ได้หรือครับ
ทำไมอะครับ
ก็ทำไมล่ะครับ
อย่านักเลงไม่เอานี่มันหน้าศาล
ไม่ไม่ผมไม่มีนักเลงนะครับ
คุณทำนี่คุณทำไม่ถูก
คุณเข้ามาในที่ของผมครับผมห้ามครับ
ที่ตรงไหนนี่มันสาธารณะ
ก็สาธารณะก็มันอยู่อยู่กับผมอ่ะ
คุณมาหมิ่นประมาทเขาคุณมาดูถูกด้อยค่าเขานะ
อ่ารู้รู้ครับผมเข้าใจ
คุณทำอย่างนี้คุณทำไม่ถูก
นะครับ
คุณทำถูกไหมคุณคิดว่าคุณทำถูกไหม
อ่า คุณจะทำถูกไม่ทำถูกผมไม่รู้ผมมาด้วยใจแค่นั้นคุณจะชอบไม่ชอบมันไม่สิทธิ
ใจคุณไม่บริสุทธิ์ใจคุณไม่บริสุทธิ์
อ้าวไม่บริสุทธิ์ถ้าบริสุทธิ์แล้วเป็นไงอ่ะ
คุณเคยมีบาดแผลเยอะนะคุณของคุณนะ
อ้าวบาดแผลคืออะไรบาดแผลคืออะไรเอาแจ้งมาดิผมก็อยากรู้ผมเป็นคนไทยผมไม่รู้
มีอะไรไปบ้างอะ
อ่าอ่าไม่ไม่ทะเลาะกันค่ะไม่ทะเลาะกัน
เรื่องเลย เออ
บวชก็เรียน
อ่า
มีบาดแผลอะไร
บวชเรียนบวชเรียนแล้วคุณจะทำแบบนี้
เอาบวชเรียนแล้วคุณบวชปะล่ะคุณไม่บวชคุณไม่ต้องมาพูดสอนผม
ผมบวชมาแล้ว
บวชบวชกี่ปีครับ
ผมบวชผมบวชหนึ่งพรรษา
โอ้โหตั้งเยอะนะครับขอบคุณมากฮะสิบสามพรรษา
ผมผมไม่ได้บวชสิบห้าวันแล้วสึก โอ้ย
นะครับขอโทษฮะ
บวชห้าสิบสามพรรษาแล้วสมองคิดได้แค่นี้เหรอ
เออ อุ้ยห้าสิบสามเลยเหรออย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นค่อยใจเย็นๆหายใจลึกๆหายใจลึกๆค่อยๆคิดหายใจ
ไม่ใช่บวชห้าสิบสามพรรษาสมอง สมองคิดได้แค่นี้เหรอ
ตำรวจตำรวจ
ลึกๆหายใจลึกๆนิดนึง
สมองคุณคิดได้แค่นี้เหรอ
นะครับหายใจลึกๆนิดนึงเออใจเย็นออกไปดีกว่า
สมองคุณคิดสมองคุณคิดได้แค่นี้เหรอ
ออกไปดีกว่าครับเออออกไปดีกว่าครับ
คุณทำไม่ถูกคุณทำไม่ถูกคุณอย่ามาด้อยค่าคน
นะครับคุณออกไปดีกว่านะ เออก็เอ้าทำไมด้อยค่าอะไร
คุณอย่ามาด้อยค่าเขา
ด้อยค่าไปแจ้งความสิครับเออไปเลย
ตำรวจมาเอาเพิ่นเอาไปแน่แยกกันแน่นี่
เออ
ตำรวจนั่นก็มามาเอา
ตำรวจยืนดูแบบงง ขอบคุณมากครับ